กทจ.อุบลลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างถนนคอนกรีตองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดมครั้งที่ 2 หลังแก้ไขรูปแบบก่อสร้าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 วันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มที่ 2 นำโดยดร.ผันชมพูศรีหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วยที่ปรึกษาด้านประชาสัมพันธ์และด้านกฎหมาย ร่วมลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริงเหล็ก ทางหลวงท้องถิ่น สายอบท 60-004 สายทางบ้านดอนพึ่ง หมู่ 11 เชื่อมต่อบ้านนาคำ หมู่ 3 ตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ ภายหลังที่มีการแก้ไขรูปแบบรายการก่อสร้าง โดยมีนายวีรศักดิ์ประทุมพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมชี้แจงการดำเนินงาน การก่อสร้างถนนสายดังกล่าว เดิมได้ผู้รับจ้างดำเนินการระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 25 มิถุนายน 2568 งบประมาณ 3,932,000 บาท ระยะทาง 1,358 เมตร กว้าง 5 เมตร หนา 0.15 เมตร แต่มีข้อผิดพลาดในการวัดระยะทางก่อสร้าง จึงงดการก่อสร้างไว้ก่อน เพื่อแก้ไขรูปแบบรายการก่อสร้าง ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานี ได้อนุมัติการแก้ไขรูปแบบการก่อสร้าง เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 โดยปรับลดระยะทางก่อสร้างจากเดิม 1,358 เมตร เป็น 1,328 เมตร ลดลง 30 เมตร พร้อมปรับลดงบประมาณก่อสร้างจากเดิม 3,932,000 บาท เป็น 2,786,920.50 บาท และได้แจ้งผู้รับจ้างเข้าดำเนินการในระยะเวลา 139 วัน ระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 8 ธันวาคม 2568 ซึ่งผู้รับจ้างได้เข้าดำเนินการไปแล้วกว่า 56.98% และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามสัญญาที่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลง ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน ประชาชนใช้เป็นเส้นทางสัญจร และลำเลียงผลผลิตทางการเกษตร เดิมเป็นถนนลูกรัง หน้าฝนจะถูกน้ำกัดเซาะทำให้เกิดการชำรุดไม่สะดวกในการใช้งาน เมื่อภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ ประชาชนจะได้รับความสะดวกในการสัญจร และประโยชน์ในการลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น พร้อมนี้คณะกรรมการธรรมาภิบาลกลุ่มที่ 2 ได้ให้คำแนะนำในการดำเนินงาน เช่นการทำบันทึกการควบคุมงาน การจัดทำประชาคมหมู่บ้าน ก่อนดำเนินโครงการ เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และเห็นชอบการดำเนินงาน การเปิดเผยข้อมูล การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่ การรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้ โปร่งใสไร้ทุจริตคือภารกิจกทจ.พงศถิตอ่อนอินรายงาน